เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Yaris ปี 2019 คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนชุดตู้แอร์นะคะ เพราะว่าเจอตู้แอร์รั่วชัดเจนนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Toyota Yaris นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะอยู่ที่ 34 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 29 องศานะคะ แสดงว่าภายในรถไม่มีความเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปภายในระบบค่ะ
แนวชาติน้ำยาเข้าไปดูนะครับ
ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ อุณหภูมิที่หน้าปัดรายงานอยู่ที่ 32 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 99625 นะคะ หรือ 99,625 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลงมาที่ 17 องศาแล้วนะคะ อุณหภูมิก็ลดลงมาเรื่อยๆนะคะ
ตารางอยู่ที่กิโล
คอมทำงานนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีพัดลมตัวเดียวนะคะ ตอนนี้พัดลมทำงานนะคะ สปีด 2 ทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะเราเติมน้ำยาแอร์เข้าไป 3 ขีด อุณหภูมิภายในรถลงมาได้ที่ 8 องศาแล้วนะคะ จาก 30 กว่าองศานะคะ ตอนนี้ลงมาได้ 8 องศานะคะ คอมทำงานนะคะ รถ Toyota Yaris นะคะ เก็บรายละเอียดก่อนถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟสูงออกปกติค่ะ ไฟฉุกเฉินออกนะคะ ระบบไฟหรี่ออกปกตินะคะ เปลี่ยนได้ปกตินะคะ ปรับได้ปกติค่ะ ช่องลมต่างๆนะคะ ช่องลมปรับได้นะคะ นี่จะเป็นช่องลมฝั่งคนนั่งนะคะ ปรับได้ค่ะ กระจกนะคะ ปรับขึ้นลงได้นะคะ พับเก็บได้นะคะ เก็บรายละเอียดภายในต่างๆนะคะ ภายในรถนะคะ วิทยุใช้งานได้นะคะ กระจกขึ้นลงได้ ไฟหรี่ใช้งานได้นะคะ เลี้ยวซ้ายขวา
รถ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปี 2019 ช่างทำการรื้อหน้าปัดนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่ว เดี๋ยวไปดูสภาพตู้แอร์ค่ะ ก็ยก ตัวตู้แอร์ออกมาแบบนี้นะคะ พร้อมเปลือก ช่างทำการแกะเปลือกตู้แอร์ออกมา ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็นสภาพตู้แอร์นะคะ ที่มีกรองแอร์มานะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ กระดาษนะคะ บางๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะ สภาพตู้แอร์นะคะ มี เชื้อรานะคะ แล้วก็มีคราบสีดำๆนะคะ บริเวณตรงนี้ ก็เดี๋ยวให้ช่างถอดออกมาก็จัดการล้างความสะอาดแล้วก็นำไปเช็ครั่วค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพ ตู้แอร์อีกด้านค่ะ นี่ก็จะเป็นหางเซ็นเซอร์นะคะ ที่วัดอุณหภูมิหรือว่าหางเทอร์โม ก็จะเสียบอยู่กับตู้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก่อนเราถอดเช็คนะคะ ก็ตรวจเช็คแล้ว ยังตัดต่อใช้งานได้ดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว resistance นะคะ ตู้แอร์ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Toyota Yaris นะคะ ก็จะเห็นนะคะเจอตู้แอร์นะคะรั่วชัดเจน นี่นะคะก็ ตรงนี้1จุด นี่อีก1จุด นี่อีก1จุดนะคะ ก็จะมีนี่อีก1จุด ทำไมตู้แอร์ถึงรั่วนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานนะคะ ตามปี แล้วก็ยุคโควิดนะคะ ลูกค้าฉีดพ่นแอลกอฮอล์ในรถนะคะ หรือว่าฉีด สเปรย์ล้างมือในรถนะคะ ก็ทำให้ตู้แอร์นะคะ เสื่อมสภาพไวได้ ก็สรุปนะคะ Toyota Yaris คันนี้ก็ตู้แอร์ รั่วชัดเจนค่ะ แล้วก็มีการรั่วหลายจุด เดี๋ยวเราไปดูเซตอะไรใหม่ที่จัดให้ค่ะ
เซตอะไหล่ของรถ Toyota Yaris นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ที่ตัวของเก่ารั่วแบบชัดเจน แล้วก็รั่วค่อนข้างหลายจุดนะคะ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานมาประมาณ 3 ปีนะคะ ตัวตู้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Toyota นะคะ ในส่วนของกรองแอร์เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโลนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มน้ำมันคอมเลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐาน Denso ลูกยาง O-ring นะคะ รวมถึงตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่มาตรฐานที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ จะเห็นนะคะว่าบริเวณนี้นะคะ ฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการเช็ดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ
มาแล้วพี่ขอมาละ
เปลือกตู้แอร์ของรถ Toyota Yaris นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดให้นะคะ รถ Toyota Yaris นะคะ หลังจากที่เรายกคอนโซลออกนะคะ เราจะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ นี่นะคะ ด้านบนฝุ่นก็เยอะนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าพวกนี้นะคะ สายไฟจะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวด้านข้างตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตะแกรงให้นะคะ ก็จะติดตะแกรงบริเวณนี้นะคะ เพื่อกันหนูกันแมลงนะคะ เพราะว่าทางร้านเคยเจอแล้วนะคะ พวกหนูตัวเล็กนะคะ แล้วก็งูจิ้งจกนะคะ ก็จะเข้ามาภายในรถนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตะแกรงกันให้นะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Toyota Yaris นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง QC กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ใหม่ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ บริเวณข้อต่อของ expansion valve ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ค่ะ Toyota Yaris นะคะ จัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น expansion valve นะคะ นี่นะคะ expansion valve ใหม่นะคะ ฟองน้ำใหม่นะคะ ในส่วนของเปลือกต่างๆ ก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ยกขึ้นไปประกอบบนรถค่ะ
ตู้แอร์ของรถ Toyota Yaris นะคะ ก็ประกอบลงเปลือกเรียบร้อย พร้อมตัว Expansion Valve นี่นะคะ ตัว Expansion Valve ตรงรุ่นตามสเปค แล้วเอาเปลี่ยนฟองน้ำประเกนฟองน้ำต่างๆของเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ เพราะว่าตัวของเก่าก็ เริ่มเสื่อมสภาพ ตัวฟองน้ำด้านบนนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้ยกประกอบลงรถค่ะ ช่างก็ยกในส่วนของตู้แอร์นะคะ ประกอบลงรถเรียบร้อย เดี๋ยวจะได้ประกอบหน้าปัด ส่วนอื่นค่ะ
ที่ทำตาเงินค่ารถย้ายมามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่
เติมน้ำมันคอมของรถยาริสนะคะตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้
วันนี้นำไปถวายที่คุณวัดอมรสุบัติวัดละ ได้อานิสงส์เลยแหละ
น้ำมันคอมของ Denso ND Oil 8
อนุโมทนา เป็นคนนำส่ง ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตามสเปคนะคะ
รถ Toyota Yaris นะคะ เช็คค่าการทำงานหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านจะมีน้ำยาแอร์ให้เลือกหลายเกรดนะคะ ในส่วนของตู้แอร์ก็จะมีให้เลือกหลายเกรดนะคะ ตัวตู้ใหม่นี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเกรดเดียวกับที่ติดรถมานะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์เก่านะคะที่รั่วนะคะ พร้อมกับตัว expansion valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโล ไส้กรองไดเออร์ที่จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโล รวมถึงกรองแอร์นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 7 องศานะคะ อุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ 27 องศา ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ งานซ่อมครั้งนี้จะเป็นงานซ่อมภายในนะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ เราไม่ได้ถอดออกมานะคะ แล้วก็แผงแอร์ก็ไม่ได้ถอดนะคะ ตัวแผงแอร์เปลี่ยนแค่ไส้กรองไดเออร์นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณนี้ให้ค่ะ เก็บรายละเอียดภายในรถหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานที่ 25 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 99625 นะคะ หรือ 99,625 กิโลเมตรนะคะ ไฟหรี่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินก็ออกปกติค่ะ ไฟหรี่ออกปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะถอยรถออกไปเทสกันข้างนอก แล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมด้านนอกกันนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบนะคะ อยู่ที่ 21 องศา ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ วิทยุต่างๆนะคะ
เอง หากจิตใครยิ่งใหญ่ด้วยเมตตา
ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ภายในรถนะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมียกคอนโซลนะคะ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะคะ เนื่องจากตู้แอร์เก่ารั่วนะคะ เปลี่ยนตู้แอร์ Expansion Valve O-ring กรองแอร์นะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พร้อมกับเปลี่ยนฟองน้ำให้ด้วยนะคะ ภายในรถ เรียบร้อยค่ะ เกะก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝาค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝาค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดฝุ่นให้นะคะ แผงแอร์นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำนะคะ แผ่นด้านบนก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ กิฟครบทุกตัวค่ะ